มีคำถามเข้ามานะครับว่าคอร์สซินแสอาชีพนะครับต่างจากการเรียนออนไลน์หรือว่าเรียนคอร์สต่างๆด้วยตัวเองยังไงนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับคอร์สซินแสอาชีพเนี่ยจะเป็นคอร์สที่ทุกท่านเนี่ยนะครับจะได้ฝึกจริงนะครับจัดฮวงจุ้ยด้วยตัวเองจริงๆนะครับแล้วก็มีผมเนี่ยคอยแก้ไขคอย correct ให้นะครับอย่างใกล้ชิดจริงๆนะครับอันที่2เลยก็คือจะมีการฝึกงานจริงๆฝึกงานในสถานที่ที่เราเตรียมไว้ให้และมีฝึกงานในสถานที่ที่เป็นของลูกค้าจริงๆด้วยนั่นเองนะครับคุณจะได้ทำเอกสารกันจริงๆนะครับเวลาเราไปออกงานเองเราไปทำงานเองหรือเราไปเจอลูกค้าด้วยตัวเองจะได้ชินไม่กลัวไม่กังวลจนเกินไปสำหรับการเริ่มต้นนั่นเองนะครับอันที่3นะครับคอร์สนี้ก็คือเราจะมีการสอนเรื่องอื่นๆที่เป็นบริบทรอบๆของการเป็นซินแสด้วยนะครับเพื่อเตรียมพร้อมสู่การเป็นซินแสนั่นเองนะครับเช่นการรับมือกับลูกค้าต่างๆการทำ marketing ในเชิงของซินแสนะครับเช่นการจัดการการเข้าใจเรียนรู้ของมงคลและพิธีกรรมและก็เรื่องอื่นอีกมากมายที่เป็นองค์ประกอบรอบๆของการเป็นซินแสนั่นเองนะครับและแน่นอนครับคอร์สนี้เป็นคอร์สซินแสอาชีพจึงมีการเรียนที่จริงจังมีการสอบเพื่อวัดผลแล้วก็จะได้รู้ว่าเราต้องพัฒนาปรับปรุงไปทางด้านไหนนะครับสำหรับคนที่สอบผ่านนะครับก็จะได้รับตัว Premium Certified นะครับเป็นใบ cer ระดับสูงนะครับที่สามารถยืนยันได้ว่าเรานำไปรับนำไปปรับนำไปจัดฮวงจุ้ยได้นั่นเองนะครับและนอกเหนือจากนี้คุณยังจะได้รู้จักเพื่อนกลุ่มเดียวกันที่สนใจเรื่องเดียวกันที่จะคอยช่วยเหลือไปกันตลอดนะครับและแน่นอนครับมีรุ่นพี่รุ่น1ถึงรุ่น6เนี่ยคอยกลับมา guideline ช่วยเหลือดูแลให้นั่นเองเพราะฉะนั้นความต่างของ2คอร์สนี้แน่นอนคุณก็จะได้ทำจริงลงมือจริงแล้วก็ได้เห็นหน้างานจริงนะครับนั้นคอร์สนี้นะครับจะเป็นคอร์สที่เหมือนเป็นรันเวย์ที่จะปูเส้นทางให้กับคุณก้าวไปสู่การเป็นซินแสชั้นนำนะครับและหรือแม้แต่เอาไปใช้กับตัวเองให้เกิดประโยชน์ได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ